สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมรถฟอร์ดคันนี้ฮะ4ประตู ยก 2 นิ้วใส่ยาง โตโย 275 55 20 แล้วก็ชุดยก option 2 นิ้วฮะกับล้อขอ20 ไปดูว่ารถคันนี้ยกขึ้นมาแล้วสูงสวยไหมครับ มากับรถฟอร์ด4ประตูสีขาวนะครับ ส่วนมากรถจะออกสีดำสีเทาดำจะเยอะครับ วันนี้มีรถสีขาวนะลูกค้าก็ request รถสีขาวไว้เลยต้องการสีขาวตัดกับดำนะครับคันนี้ลูกค้าใส่โป่งล้อมาแล้วนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวใหญ่ด้วยนะฮะตัดเป็นขาวกับดำโลโก้ฟอร์ดนะครับรถคันนี้ออกที่อนุภาษฟอร์ดภูเก็ตนะครับอนุภาษในเมืองซื้อฟอร์ดไปที่อนุภาษได้เลยนะครับ ก็มีล้อขอบ 20 ฮะตัวนี้กว้าง 10 นิ้วนะครับโดยทั่วไปจะใส่อยู่ประมาณ 9 นิ้วหรือ 9.5 9 นิ้วครึ่ง แต่คันนี้ลูกค้าต้องการ 10 นิ้ว ยื่นๆนิดนึง แล้วก็ใส่ ชุดยก 2 นิ้วฮะรถสูงครับสูงขึ้นมาเยอะนะฮะ ตัวก้อนรองเนี่ย2นิ้ว แต่พอใส่ไปปุ๊บเลยความสูงมันเพิ่มเกินขึ้นมาอีกนะครับ ในหัวโช้คเนี่ยครับเป็นก้อนรองชุดยก นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ด้านหลังมันก็จะมีชุดก้อนรองเหมือนกันรองเข้าไประหว่างแหนบกับเสื้อเพลานะฮะซึ่งเพิ่มความสูงเข้าไปอีก 2 นิ้วนะครับในด้านหลังด้วย พร้อมกับ แม็กยางชุดนี้นะครับ กว้าง 10 นิ้ว ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูสูงและดูอลังการมากขึ้นเยอะนะครับ แต่ก็ยังเป็นชุดที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ วิ่งเข้าห้างลงห้างได้ฮะหลังคาก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ขับใช้งานทั่วไปจอดล้อก็ไม่ไปเบียดฟุตบาทเยอะนะครับ เพราะว่ามันก็ยื่นออกมาแค่พอดีกับโป่งล้อนะครับ จริงๆมันสามารถใส่ให้โตกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าคันนี้เขาต้องการใช้งานประจำวันได้ด้วย ยกพอสวยงามช่วงล่างเอาแบบยังอิสระอยู่นะฮะไม่ตึงจนเกินไปยังขับได้วิ่งทางไกลได้นะครับ ในเซตนี้นะครับ แม็กยางพร้อมชุดยกนะครับ ก็ถ้าลูกค้า ท่านใดสนใจสอบถามที่ Manitcentermax ได้นะครับ หรือจะสอบถามไปทางที่โชว์รูมฟอร์ดก็ได้นะครับ อนุภาพที่อยู่ในเมืองนะฮะโอเคครับสำหรับรถสวยๆคันนี้นะฮะเราก็จะมีรถตกแต่งหรือเปลี่ยนล้อเดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จะได้เห็นภาพและก็ตัดสินใจถูกนะครับขอบคุณครับ